สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เขาก็คือแจสป้านะครับ อ่า หัวหน้าแก๊งแจสป้าแฟมิลี่นะ ก็ ขออธิบายที่มาที่ไปของตัวละครนี้สักนิดหนึ่งนะ ว่าเขาถือว่าเป็นตัวละครหลักนะครับ แจสป้าเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งโจรป่าที่ ป่าแถวเมืองเชลตันนะ เมืองท่าเรือในช่วงแรกของเกมเลย ซึ่ง ก็มีค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ แล้วเขาเป็นผู้ถือครองโซดิอาร์ตเจมินินะ ก็คือราศีเอ่อ คนคู่ นะ เอาเอาเล่าพอสังเขปก่อนแล้วกันนะ ซึ่ง ในบรรดาแก๊งแจสป้าเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดเอ่อกี่คนนะ ขอนับเรียงคนก่อนนะ มีแจสป้านะครับ มีอาเบยู มีไลเนอร์ แล้วก็มี ไอ้ที่เงียบขรึมมันชื่ออะไรนะ <laughs> ต้องเห็นชื่อก่อนผมค่อนข้างนึกไม่ออก ประมาณสี่คนนะครับ อ่าสี่คน ก็คือรวมทั้งหมดสี่คนนะครับ นะ ก็ เป็นแก๊งที่ศูนย์รวมของคนที่ไม่ต้องการนะครับ นะ ก็เอาเป็นว่า ถ้าเล่าในเชิงลึกเนี่ย มันจะเป็นการ spoil ในเรื่องนะ ก็ขอเล่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ที่บอกว่าเขามีชื่อเสียงเนี่ย ก็คือกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ถึงจะเป็นกลุ่มรวมของคนที่ไม่ต้องการเนี่ย แต่แต่ละคนเนี่ยคือมีฝีมือทั้งนั้นนะ ก็คือแจสป้านี่เขาก็ถือว่าเก่งแล้วก็เป็นผู้ถือครองโซดิอาร์ด้วยนะ ซึ่งถ้าให้ผมอธิบายเนี่ยก็คือ อ่าแจสป้าเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีชื่อนะครับ แล้วใน โลกดาวแวนดอนเนี่ยคนที่ถือครองโซดิอาร์นี่มีน้อยคนนะ ไม่ใช่ว่ามีเป็นร้อยเป็นพันคน คืออีโดล่ามีทุกคนแต่ อีโดล่าขั้นสูงอย่างโซดิอาร์เนี่ย มันมีแค่สิบสองตนนะครับ ซึ่งในเกมก็ยังปล่อยมาไม่หมดนะ ผมบอกได้แค่นี้แหละ นะ เรามาดูอีโดล่ากันดีกว่านะอีโดล่าของเขาคือ อ่าโซดิอาร์เจมินีนะ ก็อย่างที่เห็นคือคนคู่ อ่าโซดิอาร์เจมินีเนี่ยเขาจะเป็นอีโดล่าที่เป็นเชิงวาด มี skill ที่เปลี่ยนฟอร์มได้นะ ก็คือ ลุปกับรับนะ ก็คือมีตัวหนึ่งสายโจมตี อีกตัวหนึ่งสายป้องกันนะครับ อันนี้อธิบายแค่ตัวอีโดล่านะนะครับ ส่วนเรามาดูร่างต้นของเขากันดีกว่านะ แต่แจสป้าที่ผมนำเสนอเนี่ย ไม่ใช่แจสป้าร่างต้นธรรมดานะ เป็นแจสป้า EX นะครับ EX Series นะครับ ก็ที่ผมเล่าทุกครั้งแหละว่ามันคือตัวละครเก่ามาย้อมแมวใหม่นะ โดยครั้งเนี้ยเขาเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ร่างต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ฝ่ายคาออสนะ ก็คือสีดำ เป็นสายโจมตีนะครับ อาชีพ Berserk เนี่ย ก็ผมพูดทุกครั้งแหละ อาชีพ Berserk เนี่ย เป็นอาชีพที่ตีแรงนะครับ แล้วก็ถืออาวุธหนักส่วนใหญ่นะ แต่เวลาโจมตีไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลเสียกลับมานะครับ บางตัวละครนะ เรามาดูกันว่าตัวละคร EX เนี่ย เขาปรับ skill อะไรบ้างนะ ก็โดยด่านที่เราจะเล่นเนี่ย เป็นด่านสมุดเขียวนะครับ ห้าสิบ นะโดยตัวละครดีไซน์เนี่ยจะเหมือนร่างต้นทุกประการนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ skill นะ ก็เดี๋ยวขอตีธรรมดาไปก่อน อ่า อันนี้ก็จะเป็นการฟันปกตินะ เรามาดู skill แรกก่อนนะ อ่า skill แรกเนี่ยมีรูปปีกด้วยเป็น skill ออกตัวไวนะครับ มีชื่อว่าบุชินซัง EX นะ ก็ถ้าให้แปลก็คือถ้าดาบแยกล่างนะ ก็จะเป็น skill มีคำว่า EX นี่คือปรับใหม่นะครับ ก็ออกตัวไวเป็นคนแรกนะครับ จะทำให้แจสป้าเนี่ยอยู่สถานะแยกล่างนะครับ สาม turn และเพิ่ม เอ่อ หลังจากที่โจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยติดสถานะ fear นะครับ fear ก็คือใน turn นั้นเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกลัวขึ้นมาเนี่ย จะไม่สามารถออกคำสั่งอะไรได้นะครับ อ่า แต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ turn นะ เขา เขาอธิบายแค่นั้นนะครับ งั้นก็ลองดูแล้วเวลาที่เราแยกร่างไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เพิ่มจำนวนในการโจมตีด้วยนะ อ่ะ เราก็มาดู skill ต่อมาเลย skill ที่สองเนี่ยมีชื่อว่า แกชโชเคนนะ ก็แปลว่าดาบเอาดาบมารวมกันน่ะ หรือว่าท่าดาบรวมนะครับ สุ่มโจมตีสองครั้งนะครับ แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีโอกาสติด fear สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือติดกลัวจนตัวสั่นนะครับ ก็คือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถสั่งคำสั่งอะไรได้นะครับ แต่ก็ต้องดูว่าสุ่มโจมตีสองครั้งเนี่ยจะติดไหมนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีประมาณสอง สองหรือสามในห้านะครับ
ダメんだよ。
ตายก่อนนะครับ อ่า แยกล่างหมดแล้วนะ เพราะผ่านไปสาม turn
後先考えねえ。本気を見せてやるぜ。
อ่า ถ้าไม่ตายเนี่ย มีชื่อว่า Twin Blade EX นะครับ อ่า มีถ้ามีคำว่า EX เนี่ย ก็คือ skill ปรับใหม่นะ โดย skill เนี่ย จะเป็น skill เออ ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายเนี่ย เป็นถ้าไม่ตาย เป้าเดี่ยวนะ เมื่อโจมตีติดจุดอ่อนเนี่ย ติดจุดอ่อนในที่นี้คือชนะธาตุนะครับ จะ จะทำให้ เอ่อ cooldown skill ของแจสป้าเนี่ย เร็วขึ้นอีกสอง turn นะ ก็คือเอาง่ายๆ cooldown ลดไปสอง สอง คือ skill อันบนเนี่ย จะได้ใช้ทันทีนะ เข้าใจความหมายไหมอ่า เอาง่ายๆคือลด cooldown skill ให้เร็วขึ้นนะครับ มีคำว่า demerit เนี่ย แปลว่ามีผลเสียนะครับ หลังจากโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้ความเร็วของตัวละครแจสป้าเนี่ย หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะ ก็คือออก skill อะไรก็คือออกตัวช้านะครับ อ่ะ เรามาดูถ้าไม่ตายดีกว่า
誰でももう一人の自分が心の中にいる。ツインブレイド。
อ่า cooldown skill สองเนี่ย คือใช้ได้นะครับ แต่แต้มธาตุเราไม่ถึงนะ เราก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เราออกตัวช้านะครับ เพราะว่า cooldown เราลดนะ เอ้ย speed เราลด อ่า
俺たちの勝ち
ก็คือ
だな。
ก็อย่างที่บอกครับผลเสียเนี่ย ถ้าไม่ตายเนี่ยใช้บ่อยๆไม่ได้นะครับ พอใช้บ่อยเนี่ย อาจจะทำให้ถ้าเราฆ่ามอนหรือว่าฆ่าอีกฝ่ายไม่สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นผลเสียนะครับ อ่ะ เราไปเปลี่ยนสายกันดีกว่านะ
さて、参りましょうぞ。
ผมก็ลืมอธิบายไปว่าแจสป้าเนี่ย
みんなで強くなろうね。
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าแจสป้าก็เป็นผู้ถือครองโซเดียเจมินินะ โดยที่ อ่าแจสป้าเองก็มีสองบุคลิกเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตอนเปลี่ยนสายแล้วกันนะ ต้องเรื่องรวมหน่อย อ่าแจสป้าน่าจะอยู่แถวนี้ โอเค ตัวนี้ นี่คือแต่ละร่างของแจสป้านะ เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละร่างแล้วกันนะ โดยร่างซ้ายเนี่ยคือเป็นร่างรอนะครับ เป็นร่างอีกบุคลิกหนึ่งของแจสป้านะ โดยปกติแจสป้าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กระล่อนนะครับ แล้วก็ดุดัน แล้วก็หัวร้อนง่ายนะ แต่ถ้าเป็นอ่าแจสป้าแจสป้าร่างรอเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอัลฟาหรือว่าเบต้านะ เพราะมันจะมี code name ของเขานะครับ โดยแจสป้าร่างรอเนี่ย เขาจะเป็นคนที่สุขุม แล้วก็สุขุมจนแบบเลือดเย็นก็ว่าได้ แต่เขาเป็นเขาก็ถือว่าฉลาดที่สุดในบุคลิกของเขานะ ส่วนส่วนแจสป้าร่างปกติเนี่ยจะจะไม่ค่อยคิดนะครับ อ่า เอาง่ายๆคือคนละขั้วกันเลยนะ ส่วนร่างทาง Chaos เนี่ยก็คือร่างร่างปกติของเขาแหละ แต่แต่อัปเกรดขึ้นมาหน่อยคือเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับนะร่างรอเนี่ยจะเป็นสายชนะธาตุนะครับ ส่วนร่าง Chaos เนี่ยเป็นสายความเร็วนะ โดยร่างที่ผมจะเลือกคือร่าง Chaos สองนะเพื่อหลายคนสงสัยนะครับว่า อ่า เวลาตัวละครมันเรียกชื่อแจสป้าเนี่ยหมายถึงคนในแก๊งนะครับ โอกาชิระเนี่ย มันมีหลายความหมายมากนะครับ ก็เอาเท่าที่ผมเข้าใจนะ โอกาชิระเนี่ย ก็จะเรียกว่าหัวหน้าก็ได้ หรือลูกพี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะตีความนะครับ แต่อย่างไลเนอร์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเรียกลูกพี่มากกว่านะส่วน อาร์ บี ยู เนี่ยเขาก็จะเรียกโอกาชิระปกติครับ ก็คือ อ่า หัวหน้านะ ส่วน ส่วนที่เป็นนินจาเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นเชิงแบบสนิทกันนะ แต่ก็ไม่ได้เรียกแบบ เออ โอกาชิระหรือว่าเรียก เออ เหมือนเขาก็เป็นคนที่สุขุมที่สุดอะแบบยังไงเดียวสนิทกันแบบเป็นเพื่อนเลยนะครับ นะอ่าร่างร่างที่เราจะเล่นเนี่ย ขอเป็นร่าง Chaos สองก่อนนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ พอเล่าเรื่องในอดีตของตัวละครทีไรเนี่ย ผมจะเล่าไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะพยายามหลีกเลี่ยงเนื้อเรื่องที่เป็นส่วนสำคัญนะครับ อ่า โดยร่างหล่อ เอ้ย ร่างเคออสเนี่ย อาวุธเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มันก็เหมือนร่างปกติของเขานะครับ ที่เป็นธาตุลม การโจมตีธรรมดาจะเป็นยังไงลองดู อ่า ไอ้ท่าดาบแยกร่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ก็คือออกตัวไวนะครับ แล้วทำให้แจสป้าเนี่ย อ่า อยู่ในสถานะแยกร่างสาม turn แล้วทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติดสถานะกลัวนะครับ ก็คือการที่เราแยกร่างเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนฮิตแต่ละครั้งด้วยนะ สมมุติว่าร่างแรกเนี่ย มันตีหกที เอ่อ ให้ทุกทุกคนนึกถึง Double Attack Double Attack ใน Ragnarok ก็ได้ ที่ของอาชีพโจรอะ เหมือน เหมือนอันนั้นเลย Double Attack ที่เราตีหนึ่งทีมันจะขึ้นสองฮิตอ่ะ อ่า อันนั้นแหละ ต่อมาเนี่ย เรามาดู skill สองกันนะ skill สองของ แจสป้าคาออสเนี่ย มีชื่อว่าโซจินกัชโชเคนนะ ก็คือ อ่า ก็คือยังไงดีนะ ต้องอธิบายยังไงดี ดาบคู่นะครับ ดาบคู่ ดาบรวมคู่นะครับ EX นะ เป็น skill โจมตีสุ่มสองครั้งนะ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย มีโอกาสติดสถานะกลัวนะครับ อ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้อีกฝ่ายติดสถานะกลัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในสถานะแยกร่างเนี่ย ก็คือจะเพิ่มจำนวนฮิตนะครับ ให้นึกถึง double hit เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น random สองครั้งหรือสามครั้งนะ อ่าลองดู อ๋อ เพิ่มเป็น double attack เหมือน เหมือนที่ผมอธิบายไป โอเค อ่า ร่างแยกร่างเราหมดแล้วนะ เราก็ตีธรรมดาไป
派手に行かせてもらうぜ。
ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Buff เนี่ย มีชื่อว่า Lord of Chaos EX นะ เป็นถ้าไม่ตายเป้าเดี่ยวนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ย มันจะ มันจะเพิ่มความแรงถ้าเลือดเราน้อยกว่า สามสิบ เออ อันนี้ต้องตีความให้เข้าใจอีกนิดหนึ่งนะ มันจะ ถ้าเราเลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านี้จะแรงขึ้นอีก สามสิบ นะครับ นะ ท่านี้จะเพิ่มความแรงนะครับ ถ้าเรามีเลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยิ่งชนะท่าเนี่ย ก็จะลด cooldown skill ไป สอง turn นะ โดยมีผลเสียตามมาคือ ถ้าเราโจมตีไปแล้วเนี่ย อ่า หลังจากที่โจมตีไปคือลดความเร็วของแจสป้าลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะ ก็คือออก skill ช้ากว่าใครเพื่อนนะ
俺は突き進むぜ。カオスの王道よ。邪魔をするんじゃねえや。
อ่า เห็นไหม พอเราโดนลดความเร็วเนี่ย ทำอะไรก็ช้าลงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี
帰って一杯やるとするか。
อ่ะ เราก็มาเล่น เราก็มาเล่นไอ้นี่อีกสักรอบแล้วกัน เราต้องไปเล่นสายรอนะ สายรอเนี่ย เป็นสายที่ทุกคนนิยมลง IDOLA Battle นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคือ อ่า ตัวละครที่โจมตีเป้าเดี่ยวแรงๆเนี่ย ส่วนใหญ่อะจะไปอยู่ในโหมด IDOLA Battle นะครับ นะ แล้วตัวละครเป้าเดี่ยวธาตุไฟที่แรงเนี่ย มันจะไม่พ้น แจสป้า EX นะครับ เรามาดูว่าร่างรอเนี่ย อ่า จะตีแรงแค่ไหนนะ ไม่ตายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสายความเร็ว พลังโจมตีก็อาจจะด้อยกว่านิดนึงนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ สายชนะธาตุ ลืมไป สายชนะธาตุ โอเค เรามาดู ก็ ก็เป็นท่าดาบแยกล่างเหมือนเดิมนะ EX ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมคือ skill เป้าเดียว โจมตีเป้าเดียว ออกตัวไวเป็นคนแรก ทำให้แจสป้าอยู่ในสถานะแยกล่างนะครับ สาม turn และทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะกลัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสติดครึ่งต่อครึ่ง อ่า Survivor Turn ก็อาจจะหมายถึงใน turn เนี้ยจะทำให้อีกฝ่ายขยับไม่ได้นะครับ ก็คือออกคำสั่งอะไรไม่ได้นะ ก็แสดงว่าประมาณสอง turn เป็นอย่างต่ำนะครับ ต่อมาเนี่ย อ่า skill สองเนี่ยมีชื่อว่าซากาบะกาโชเคนนะ ก็คือถ้าดาบรวมกับตาลปัตรนะครับ EX หรือ เอาง่ายๆอ่ะมันคือคำว่ากลับด้านนะครับ แต่ผมขอเรียกถ้าดาบรวมกับตับกาลปัตรเลยครับ เออกลับด้านแล้วกัน อ่ะ ถ้าดาบรวมกลับด้านนะ ก็จะเป็น skill โจมตีสุ่มสองครั้งนะครับ <coughs> เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะกลัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และท่าเนี้ยมันจะเพิ่มความแรงถ้าเลือดเราน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ก็เอาเป็นว่า เลือดเรายังไม่น้อยนะครับ ก็อาจจะไม่แรงเท่าที่ควรนะ
甘いな。渾身の力を込めて。
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไม ร่างหล่อเนี่ยมันจะเป็นที่นิยมกว่าร่างเคออสนะ สาเหตุแรกคือถ้าไม่ตายครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยมีชื่อว่า หรือ ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast เนี่ยมีชื่อว่า Ice Blade EX นะครับ เป็นถ้าไม่ตายเป้าเดียวนะ อ่า ถ้าไม่ตายเนี่ยเมื่อโจมตีชนะธาตุเนี่ยจะลด cooldown skill ไปสอง turn นะ ไม่มีผลเสียนะครับ เห็นไหม สาเหตุที่ใช้ร่างนี้มากกว่าเพราะไม่มีผลเสียแค่นั้นเลย แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับ อ่า ร่างเคออสนะ ร่างเคออสมันจะมีกำชับว่าถ้าเลือดน้อยกว่าจะเพิ่มความแรงนะครับ นะ ถ้าเกิดเราใช้ทำให้ตายเนี่ย ไอ้ skill สองเราจะพร้อมใช้งานนะครับ
あいつの分まで俺は戦ってみせよう。二つの剣は一つ。
อีกทีก็ตายแล้วมั้ง <coughs> อีกทีก็ตายนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ที่ช่วงนี้ผมอาจจะเจ็บคอนิดหน่อย ก็อาจจะมีบางช่วงที่พูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ นะ อ่าแล้วก็สาธิตการใช้งานตัวละครให้ดูแล้วเนาะว่า แจสป้า เอ ธาตุไฟมันดียังไงนะ ไม่ใช่ว่าแจสป้าอีกร่างหนึ่งไม่ดีนะ ร่าง Chaos ก็ลง IDOLA Battle ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือต้อง ถ้าเล่นระยะยาว ร่างรอจะดีกว่า แต่ถ้าเล่นระยะสั้นแบบ turn เนี้ยต้องคายได้เนี่ย Chaos จะดีกว่านะครับ ก็ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้านะครับแจสป้าหัวหน้าแก๊งจงป่าแห่ง แจสป้าแฟมิลี่นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ